เริ่มต้นปีซ่องพันซี่ด้วยเหตุการณ์สุดซอกโลกเกิดแผ่นดินไหวย่างหุ่นแห่งในประเทศญี่ปุ่นด้วยความแห่ง7.6มกนิจูด สบายดีทุกคนมาพบกันในซองทานนแสงมนี่เราจะพาไปเบื้องเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในต่างประเทศเซิงชื่อเดยว่าเป็นเหตุการณ์สุดซอกตอนฮาปีซองพันซซีกันเลยนั่นก็คือการเกิดแผ่นดินไหวที่มีความแห่งสูงในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองคือืัองที่ทุกคนได้หูกันแล้วว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศมู่เกาะเอกราชในอาเซียนตะวันออกตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกนอกฟ่งตะวันออกของทวีปอาเซียนคือเสื่อเลยว่าภาพที่ทุกคนส้นไล่คิด5้าประเทศญี่ปุ่นคือจะคิด5้าแหล่งท่องการ สายสิวิลรวมไปเทงสภาพอากาศที่น่าดึงดูดให้เห่าไปท่องเที่ยวและก็ไปอาศัยอยู่ที่นั้นแต่ทุกคนหูเบวาว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศหนึ่งที่มักจะได้รับผลกระทบจากภผยธรรมชาติอยู่เรื่อยและเนื่องในภัยพิบัติที่ให้แห่งตัวนั้นก็คือแผ่นดินไหวซึ่งจะก่อให้เกิดเป็นคลื่นสึนามิขนาดใหญ่ที่สามารถทำหลายสิ่งปลุกซางและค่าชีวิตของมนุษย์เป็นจำนวนล่วงหลายและในต้นปี2่องพซีเมื่อกีนนี้ก็ได้มีรายงานการเกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่นเห็นให้สำนักง,งานอุตุนิยมวิทยาาาาขขออองงงงปปปรระะเเทศญีุ่่นนนได้กแจตตืัยสมมมิฟ แคงอิชิกาวะนิงาตะและโทยามะยู่ทางตอนกลางคองประเทศญี่ปุ่นห้างจากนครล่วงโตกเกียวประมาณ5 2 6กิโลเมตร แผ่นดินไหวในครั้งนี้มีความแห่งเทิง7.6มนิจูดซึ่งให้ให้ผู้คนหูสึกเทิงแห่งสั้นสะเทือนของแผ่นดินไหวในย่างชัดเจนให้ให้อาคารบานซองหรือสิ่งปลูกสร้างของประสานเสียหายและก็มีรายงานการเสียชีวิตของประชาทย่างล่วงไล่อีกด้วยตามการรายงานในวันที่10มังกร2พันนี้มีตัวเลขจํานวนผู้เสียชีวิตซุ้กว่า2 0 0คนและยังมีผู้สูญหายหลยกว่าอีก1อยชีวิตถือว่าเป็นภัยพิบัติครั้งใหญ่ข่องประเทศญี่ปุ่นในฮอบ8ปีด้วยเหตุการณ์ที่มักจะเเเกกิดขึึ้้นนนนรื่่อยยยๆีจงงาาทุคไปปูว็ ประเทศญี่ปุ่นจึงเป็นประเทศที่มักจะเกิดแผ่นดินไหวอยู่เรื่อยแล้วประเทศญี่ปุ่นยังจะเป็นประเทศที่น่าไปอาศัยอยู่หรือบอมาลองฝั่งข้อมูลตัวนี้นํากัน กอนอื่นหมดแมนอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการเกิดแผ่นดินไหวนั้นเป็นภัยพิบัติทางธรรมาสาติ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเพราะว่าเห่าอาาัยอยูถึงเปลือกโลกที่สามารถเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลาดังนั้นการเกิดแผ่นดินไหวก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกันส่วนกรณีที่ประเทศญี่ปุ่นมีการเกิดแผ่นดินไหกกวไล่กลัวประเทศอื่นๆนั้นก็อย้อนว่าทีตั้งของประเทศญี่ปุ่นซึ่งตั้งยูถึงจุดติดแปะกันของเปลือกโลกที่สําคัญยูซีแผ่นเป็นประเทศที่มีหอยต้อของแผ่นเปลือกโลกไล่กลัวประเทศอื่นๆและหอยต้อข ซึ่งมีความแห่งของการเคลื่อนไหวทุกๆระดับตั้งแต่ระดับที่เหาบอสมามัดรับฮูได้จนถึงเหาซาหมรดฮับฮูถึ่งการสั้นสะเทือนของเปลือกโลกได้ซึ่งเหตุการณ์ตัวนี้เหาเอินว่าแผ่นดินไหวนั่นเองนอกนั้นสาเหตุที่เกิดแผ่นดินไหวอยู่ประเทศญี่ปุ่นยังมาจากภูมิ้ัท่นานของประเทศที่ยุ่งเถิงพื้นที่ที่มีการเกิด,การร,ดการระเบิดของผูเข้าไฟได้เรื่อยๆหเหตุให้เกิดการสั้นไหวและการสั้นสะเทือนที่มีความหุนแหงจึงเกิดเป็นแผ่นดินไหว ประเทศญี่ปุ่นถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีการเกิดแผ่นดินไหวรไ่ที่สุดในโลก <S <S คิดเป็นส0%ของจำนวนการเกิดแผ่นดินไหวยุ่ในโลกที่มีความหุนแห่งขนาด6.0ม m a g จูดขึ้นไปโดยข้อมูลตามการบันทึกขรื่องวัดแผ่นดินไหวเพราะว่าการเกิดการเคลื่อนไหวทางธรณีวิทยาหรื่าการเกิดแผ่นดินไหวในประเทศญี่ปุ่นโดยเฉลี่ยแมนจะเกิดขึ้นทุกๆ5นาทีเลยซึ่งมันเกิดขึ้นดุเกินคาดที่เหาคิดไว้ในเมื่อเกาะแห่งนี้เต็มไปด้วยภัยพิบัติทางธรรมชาติเหาย่างสามารเวาวได้บว่ามันเป็นแผ่นดินที่น่าแปลกอัยอยุ คือคำถามนี้เป็นคำถ่าหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะตอบอยางพะเทิร์กมนว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะมีภัยพิบัติทางธรรมชาติหลายด้วยความที่มันเกิดภัยพิบัติหล่ขนาดนั้นจึงเหตุให้ข้าเจ้ามีการเฝ้าระวังอยู่ตลอดมีระบบการป้องกันและการทำมือที่มีประสิทธิภาพสูงพร้อมกับมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการแจ้งเตือนภัยพิบัติดังกล่าวึ่งแน่นอนว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ขึ้นซื่อเรื่องเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในโลกพราะฉะนั้นก็เหตดให้เห่าอุ่นใจขึ้นมกวิตย่ในนั้นมมีควาปลอดภัย้นอย่นางการ รายงานข่าวการได้รับความเสียหายจากภัยพิบัติธรรมชาติการบัดเจ็บและเสียชีวิตจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นดังเก้าันยูดเรื่อย <c oughs> ๆฉะน,นั้น <c oughs> การดำรงชีวิตยในญี่ปุ่นก็นยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีและก็ปลอดภัยอยู่เ <c oughs> พราะว่ามีหลายพื้นที่ค่องประเทศญี่ปุ่นที่บริหารพผลกระทบดังกก้า เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเฮาหมีแพนที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือว่าจะไปอาศัยอยู่ประเทศญี่ปุ่นเฮาจะต้องได้ศึกษาและติดตามการรายงานข่าวสร้างต่างๆโดยเฉพาะนการรายงานสภาพอากาศและการแจ้งเตือนอุทกภัยต่างๆนานานั้นนํามาประกอบการตัดสินใจเพื่อเลือกสถานที่ในการท่องเที่ยวและอยู่อาศัยเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของเฮาเองและให้ทริปการท่องเที่ยวของเฮาเป็นไปได้อย่างสนุกสนานนั้นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่เฮาอยากนําเสนอในมือนี้ว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนบ่ไยกันน้อยในทางการศึกษาค้นคว้าสําหรับคลิป กันใหม่ในคลิปต่อไปในซองทานูเช